วันนี้เราจะมารีวิววิธีการเตรียมสอบเข้าหมอของเราในฉบับเด็กต่างจังหวัด ทั้งแผนการเตรียมตัวตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก เรียนพิเศษที่ไหน แนวทางการอ่านหนังสือ การทำโจทย์แต่ละวิชา แล้วก็วิธีการจัดการเวลา แล้วก็วิธีการจัดการกับความเครียด เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอยู่อาจจะได้เอาไปปรับใช้กันดู มาก่อนเริ่มขออนุญาตแนะนำตัวพื้นฐานก่อนเราชื่อนนท์แล้วก็ตอนเนี้ยเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่ หก อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช แต่ว่า drop เรียนอยู่เพราะว่าอยากออกมาหาอะไรทำนี่แหละ ก็คือเราเข้าเรียนหมอด้วยระบบกสพทเก้าวิชาสามัญในปีเราตอนนั้นปีเข้ามาด้วยรหัส หกสิบน่ะเป็นเด็ก หกสิบ เราเป็นเด็กต่างจังหวัด ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆเราอ่ะเด็กมปลายที่เชียงใหม่ส่วนใหญ่จะเข้ามชมากกว่า แต่ว่าเราอยากมาไกลๆบ้านไง แล้วก็ตอนนั้นคือพี่ฟังนรีกุลกำลังดังเรื่องฮอร์โมน แล้วก็มีข่าวพี่เขาสอบติดหมอพอดีก็เลยมีพี่เขาเป็นไอดอลก็เลยแบบอยากมากรุงเทพ ปัญหาใหญ่ที่เจอช่วงนั้นก็คือมันจะเหงาๆนิดนึงเพราะว่าโควต้ามชมันสอบเสร็จก่อนการสอบกสพทของส่วนกลางอ่ะดังนั้นช่วงที่ใกล้ๆสอบอ่ะก็จะมีแค่เรากับเพื่อนอีกไม่แค่แค่ไม่กี่คนน่ะที่ยังนั่งอ่านหนังสืออยู่เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่อ่ะสอบติดโควต้ามชไปแล้วก็เขาก็ไปลันลาไปเล่นกันหมดแล้ว ข้อดีก็คือมันไม่โดนกดดันจากเพื่อนที่แบบเคร่งอ่านหนังสือไงแต่ข้อเสียก็คือมันดันโดนกดดันจากเพื่อนที่ไปเที่ยวว่าแบบเพื่อนไปเที่ยวแล้วเพื่อนไปอะไรแล้วแต่เราแบบยังสอบไม่ติดเราต้องนั่งอ่านหนังสือต่ออะไรเงี้ยเรียกได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ค่อนข้าง Focus กับเป้าหมายที่จะอยากสอบเข้าให้ได้เลยเพราะว่าขนาดเพื่อนชวนไปไหนก็ยังไม่ค่อยไปเพราะว่าเรายังสอบไม่เสร็จอะไรมาดูแผนแต่ละปีกันก็คือตอนขึ้นม.ปลายอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเราอยากเรียนอะไรกันแน่แต่ว่าก็คงอยู่ในสายสุขภาพนี่แหละก็เลยเข้าสายวิทย์มาตอนม สี่ ยังไม่ได้คิดอะไรมากเลยวางแผนแค่ว่าเราอยากจะเก็บเนื้อหาม สี่ ม ห้า ม หกอ่ะให้ครบตั้งแต่ช่วงประมาณม ห้า เพื่อพอขึ้นม หก แล้วจะได้เหลือเวลาทำโจทย์แล้วก็ลุยตะลุยข้อสอบอย่างเดียวเลยตอนนั้นตอนช่วงม สี่ ม ห้า ก็คือเรียนพิเศษที่เคมีออุแล้วก็ฟิสิกส์กับชีวะออนิบาลแล้วก็คณิตศาสตร์กับอังกฤษเป็นเรียนเอ่อคุณครูในโรงเรียนที่เขาไปเปิดสอนพิเศษอ่ะเออตอนแรกอ่ะไม่ได้กะจะเรียนพิเศษหรอกกะจะไม่เรียนพิเศษเลยด้วยซ้ำมันเปลืองเงินก็เลยตั้งคิดว่าตั้งใจเรียนในห้องกับอ่านเนื้อหาไปก่อนก็น่าจะโอเคแต่ปรากฏว่า เรียนไม่รู้เรื่องอ่านเนื้อหาไปก่อนไม่รู้เรื่องแถมเรียนในห้องก็ไม่รู้เรื่องอีกไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือเอาเนื้อหาที่เรียนน่ะไปทำข้อสอบไม่ได้ด้วยก็เลยเป็นปัญหาใหญ่มากเลยว่าแบบ เหมือนเนื้อหาในโรงเรียนเราพอเรียนแล้วมันไม่สามารถเอาไปทำข้อสอบของส่วนกลางกสพทอะไรพวกนี้ได้อะ ก็เลยตัดสินใจเรียนพิเศษไปเพราะว่าอยากเก็บเนื้อหาให้มันครบๆพวกที่เรียนพิเศษที่เป็นสถาบันเนี่ยเขาทำเนื้อหาโดยอิงมาจากข้อสอบไงคือเอาข้อสอบมาทำเป็นเนื้อหาด้วยเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะให้เนื้อหาที่เพียงพอต่อการที่เราจะอ่านสำหรับไปสอบจริงๆตอนแรกอ่ะเคยไปอ่านหนังสือของแบบไปหาเลฟจากพวกหนังสือในห้องสมุดด้วยนะแต่ว่าปรากฏว่า พวกหนังสือเล็บของชีวะอะไรเงี้ยมันลึกเกินไป อันนั้นมันเป็นของสอวนค่ายโอเราก็เลยแบบไม่ได้ สุดท้ายก็เลยไปจบที่เรียนพิเศษดีกว่า ตอนนั้นเคมีก็จะเป็นออุฟิสิกส์กับชีวะก็ของ on demand เคมีออุก่อน ตอนนั้นลงคอร์สเอ่อ ไอ ซี ยู นะ ถ้าจำไม่ผิดที่มันจะเป็นคอร์สรวมเนื้อหาเป็น ไอ ซี ยู เลยอะยาวๆ แพงๆหมื่นกว่าบาทมั้งจำได้ว่าเรียนช่วงประมาณม สี่ ม ห้า ก็นั่งเรียนไปแล้วก็ยาวมากจำได้ว่าเหนื่อยมากๆอะเพราะว่าคอร์สมันยาวมากแล้วมันก็เรียนมาราธอนมาก ของเราเรียนเป็นวิดีโอนะไม่ได้เรียนสดนะเออแต่ว่ามันก็มาราธอนอยู่ดี อาจารย์อาจารย์อุสอนดีสอนให้คือสอนเข้าใจกว่าในห้องเรียนเราเยอะเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราเข้าใจเคมีได้จากการเรียนออุมากกว่าในโรงเรียน ส่วนชีวะเป็น on demand พี่วิเวียน ก็เรียนสนุกดี พี่วิเวียนตลกดีด้วย ของ on demand ก็จะมีเนื้อหา เอ้ย จะมีหนังสือให้เป็น หกเจ็ด เล่มอะไรเงี้ย แยกเป็นแต่ละบทแต่ละบทก็ค่อนข้างละเอียดเลยล่ะ ส่วนฟิสิกส์ของ on demand เหมือนกันเป็นพี่โหน่ง พี่เต้ย อะไรพวกเนี้ยที่เขาสอนช่วยกันสอน ตลก ตลก สนุก ฟิสิกส์เป็นวิชาที่เราเรียนแล้วเราสนุก เพราะว่าพี่เขาชอบเล่าเรื่องระหว่างเรียนพิเศษด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าเออ บางครั้งแบบพอเรียนมาเยอะๆพี่เขาก็จะคั่นด้วยการเล่าเรื่อง เล่าเรื่องสงครามของพี่เต้ยหรือพี่โหน่งอะไรอย่างเงี้ย สนุกดี อืม ก็นั่นแหละ ก็เป็นช่วงประมาณม สี่ ม ห้า ที่เรา เอ่อ เรียนพิเศษอย่างเดียว อย่างเยอะเลย ก็คือส่วนใหญ่หมดเวลาไปกับการเรียนพิเศษ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเข้าคณะอะไรดี จนมาถึงประมาณช่วง เอ่อ ม ห้า ปลายปลายม ห้า ตอนนั้น รุ่นพี่เราก็คือช่วงม หก อ่ะ เขาเริ่มประกาศผลสอบแล้ว ก็เลยมีข่าวพี่ฟังที่เป็นดาราที่เล่นฮอร์โมน สอบติดหมอด้วย โอ้โห จำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะ อ่านข่าว อ่านข่าวในมือถือก่อนที่จะไปวิ่งเว้ย วิ่งตอนเช้าแล้วก็แบบเชี่ย พี่เขาแม่งแบ่งเวลายังไงวะ แบบไปเป็นนักแสดงด้วย แล้วก็แบบแบ่งเวลามาอ่านหนังสือจนสอบติดได้แบบ รู้สึกทัชอะ แบบคนนี้แหละไอดอล โอ้โห อยากก็เลยแบบ อยาก อยากไป อยากไปเรียนกับที่เดียวกับพี่เขาก็เลยแบบ เฮ้ย อยากเข้าหมอจุฬาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เลยเริ่ม เริ่มจริงจังที่จะแบบ เอ้ย งั้นเราเข้าหมอแล้วกัน ช่วงนั้นเป็นช่วงเทอมสองของม ห้า แล้วก็อยู่ช่วงปลายปลายปีธันวาอะไรอย่างงี้ละ แล้วที่เขามีประกาศผลออกมา สุดท้ายเลย เรา เรา เราก็เลยเริ่มวางแผนกัน มา เราจะมาดูไทม์ไลน์ตอนรุ่นเราก่อนนะว่าไทม์ไลน์เป็นยังไง เดี๋ยวเราวาดให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็คืออันนี้เป็นปี เดี๋ยวกันนะ ก็คือเป็นปีห้าแปด ปีห้าเก้า เนาะ แล้วก็ตอนนั้นก็เราอยู่มห้า อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆปลายปีช่วงนี้กำลังจะปีต่อไปก็ขึ้นมหก แล้วก็ก อะไรนะ กสพทของเราอ่ะ มันจะสอบตอนปลายปีห้าเก้า ก็คือประมาณนี้ ก็คือเก้าวิชาสามัญ เก้า เก้าวิชาสามัญเราจะสอบประมาณปลายปีห้าเก้าก็คือตอนนั้นน่ะสรุปแล้วเราเหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณ เอ่อหนึ่งปี คือมันจะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ คือเดี๋ยวนี้ถ้าจะสอบมันจะต้องจบมหกก่อนมั้ง แล้วค่อยแล้วค่อยมีสอบ หรือว่าสอบมันน่าจะเป็นมหกเทอมสองอะไรเงี้ยถึงจะสอบเก้าวิชาสามัญหรือว่าสอบใดๆ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันจะสอบประมาณต้นๆมหกเทอมสองหรือก็คือปลายปีห้าเก้าเนี่ยแหละที่เราวาดให้ดู ดังนั้นตอนนั้นน่ะเราจะเหลือเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งปี โดยที่ status ตอนนั้นก็คืออยู่มห้าเทอมสองปลายปลายปีแล้ว แล้วก็เก็บเนื้อหาค่อนข้างครบหมดละทุกวิชา แต่ว่ามันก็จะเป็นการเก็บเนื้อหาที่แบบกดคูณสอง กดคูณสาม กดคูณสี่ ให้มันจบเร็วๆที่แบบว่าเข้าหูแต่ไม่เข้าหัวอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นในเวลาหนึ่งปีนี้เราก็เลยจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือ part แรกจะเป็น part ที่จะเอาเนื้อหาทั้งหมดอะเข้าสมอง ก็คือจะเป็นการอ่านทวนหรือว่าทำสรุปอะไรก็แล้วแต่ให้มันเข้าไปในสมองจากนั้นอีกหกเดือนหลังก็จะเป็นการไล่ทำโจทย์อย่างเดียวละ วิธีการที่มันจะทำให้เข้าหัวของเราในตอนนั้นก็คือการอ่านซ้ำอีกรอบกับการทำสรุป เรามาดูแต่ละวิชากันว่าเราทำยังไงนะ วิชาแรกเราเริ่มด้วยวิชาที่เราแย่ที่สุด ที่เราคิดว่าเราเรียนไม่รู้เรื่องที่สุดก็คือวิชาชีวะของเรา เพราะว่าเราจำอะไรไม่ค่อยได้เลย เราก็เลยเอาชีวะมาเป็นวิชาแรกที่เราอ่านทวน ก็วิชาชีวะเนี่ยเรียนจาก on demand ใช่ไหม แต่ว่ามันก็เรียนเร็วๆ ในช่วงหกเดือนนั้นน่ะเราทำสรุปชีวะขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่ใช่การทำสรุปที่เขียนใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการเอาเนื้อหาจากเล่ม on demand น่ะเขาจะแบบ หกเจ็ด เล่มใหญ่ๆใช่ไหม เอาเนื้อหามาสรุปใส่เล่มเต่าทองอันเล็กๆ หมายความว่าอ่านคู่กันไปเลย สมมติอ่าน on demand เรื่องเซลล์พืชเซลล์สัตว์อยู่ แล้วก็เปิดหนังสือเต่าทองเรื่องเซลล์พืชเซลล์สัตว์ ถ้าเนื้อหาไหนที่มันมีใน on demand แต่มันไม่มีในในเล่มเต่าทองอ่ะ เราก็จะจดลงไปในเล่มเต่าทอง นึกออกไหม ดังนั้นเราตอนนั้นอ่ะใช้สรุปแล้วใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนค่อนข้างนานเลย ในการเอาเนื้อหาที่สำคัญทั้งหมดของเล่ม on demand มาใส่ในเล่มเต่าทอง ดังนั้นเล่มเต่าทองเรามันก็จะเต็มไปด้วยแบบลายมือแล้วก็ short note short note อะไรต่างๆ จากนั้นวิชาที่สองก็จะเป็นเคมี เคมีกับฟิสิกส์พูดไปพร้อมกันเลยแล้วกัน เคมีกับฟิสิกส์เราใช้วิธีการอ่านซ้ำแหละ ของออุกับของ on demand อ่านซ้ำไป ไม่มีอะไรมาก มาต่อกันที่วิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่เราถนัดที่สุดเว้ย แล้วเราก็คิดว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจำเนื้อหาได้มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเจอโจทย์เยอะแค่ไหน สามารถเอาเนื้อหาที่มีไปพลิกแพลงในการทำโจทย์ได้มากแค่ไหน ดังนั้นแล้วคณิตศาสตร์เราเลยจะแค่ทำสรุปสูตรของคณิตศาสตร์ทั้งหมดในม.ปลายอ่ะไว้จบที่กระดาษสองแผ่น ประมาณสองแผ่นหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นก็คือพอทำสรุปเสร็จแล้วเราก็ตะลุยโจทย์ของคณิตศาสตร์เลย ภาษาอังกฤษวิชานี้มันเป็นวิชาของการสะสมบุญ มันเป็นผลบุญของว่าเรารู้คำศัพท์เยอะแค่ไหนเว้ย ดังนั้นเราก็เลยเริ่มสะสมผลบุญโดยการ ปริ้นกระดาษคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยมา แล้วก็ปริ้นมาหลายชุดเลยนะ หมายถึงซ้ำกันหลายๆชุด แล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อมั่ง เอาไว้ในรถมั่ง เอาไว้ในกระเป๋านู่นกระเป๋านี่มั่ง ก็คือเวลานั่งรถหรือว่าเวลาไปทำกิจกรรมข้างนอกไปเรียนรอดออะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเอาคำศัพท์นั้นอะพกติดตัวไปท่องด้วย มันเป็นการสะสมบุญไปเรื่อยๆ ช่วงนั้นก็คือภาษาอังกฤษก็คือสะสมบุญด้วยวิธีเนี้ยไปเรื่อยจนจนประมาณจนถึงสอบกสวทเลย ภาษาไทยกับสังคมพูดพร้อมกันก็คือไปซื้อหนังสือสรุปมาจำไม่ได้แล้วว่าเล่มไหน แต่ว่าก็คืออ่านแค่สรุปแค่นั้นแหละ ส่วนวิชาอื่นๆก็จะเป็นพวกจริยธรรม ชาว แล้วก็เชื่อมโยง อันนี้เรา เรียนของ on demand เรียนเฉพาะเชื่อมโยง อ้าวไม่ใช่ เรียนของทั้งหมดแหละ เรียนของ on demand เอ่อ ไปเรียนช่วงใกล้ๆสอบไม่มีอะไรมาก และแล้วเวลาก็ผ่านไปหกเดือน ก็คือมันก็ผ่านไปจนถึงจริงๆเราก็ทำแบบนี้ก็คือพยายามยัดเนื้อหาเข้าหัวไปในช่วงหกเดือนเนี่ย แต่เผอิญว่าหกเดือนมันไม่เสร็จไง มันก็เลย extend ออกไปกลายเป็นเก้าเดือน จนสุดท้ายเราก็มาเริ่มทำโจทย์ประมาณสามเดือนสุดท้ายก่อนสอบ ซึ่งช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราตะลุยทำโจทย์ ดังนั้นเราก็จะโหลดข้อสอบกสพทย้อนหลังสิบปีเลยอะมาจำได้ว่าประมาณ จำได้ว่าโหลดมาสิบปี แล้วก็เอามาใส่ไว้ แล้วก็วางแผนว่า วางแผนทำทีละปีทำทีละปี โดยเรียงจากปีไกลๆก่อนนะ ปีเก่าๆก่อน แล้วปีใกล้ๆอ่ะค่อยเอามาทำตอนใกล้ๆจะสอบ เริ่มทำจากปีเก่าที่สุดก่อน ตอนความข้อสอบก็คือจับเวลาตามจริงเลย แต่ว่าจะลดเวลา ลงด้วยอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เผื่อว่าตอนทำข้อสอบจริงแล้วเราโลก ดังนั้นตอนซ้อมเราก็เลยลดเวลาตัวเองลง สิบถึงสิบห้า นาทีจากเวลาจริง แล้วก็ฝึกทำให้มันไวด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องทำให้มันถูกแล้วก็จำเนื้อหาได้ เวลาสอบมันจะต้องมีการที่ว่าเราประเมินตัวเองไปในตัวว่าข้อเนี่ยเราสามารถทำได้หรือไม่ได้ สามารถทำได้เลยไหม หรือว่ามันต้องคิดเยอะ โดยเฉพาะวิชาคำนวณอย่างคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์เนี่ย หลายคนมักจะตกม้าตายเพราะว่าทำไม่ทันไง ดังนั้นช่วงเวลาที่เราซ้อมเนี่ยเราจะต้องมันเป็นการฝึกตัวเองให้เราทำข้อสอบให้ทันเวลาด้วย ข้อไหนไม่มั่นใจ ข้อไหนคิดว่าต้องใช้เวลาเยอะผ่านก่อน มันอาจจะมีข้อที่เราทำได้อยู่หลังๆก็ได้ จากนั้นพอเราทำข้อสอบเสร็จส่วนใหญ่เราจะทำข้อสอบประมาณวันเสาร์อาทิตย์สองวัน จากนั้น วันจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเอาข้อสอบที่เราทำเสร็จแล้วอะมานั่งเฉลย มาเฉลยว่าเฮ้ยเราทำผิดตรงไหน เรา มีความรู้ไหนที่เรายังไม่แน่นไหม แล้วก็ จดความรู้ที่มันที่เราทำผิดหรือว่าจดความรู้ที่คิดว่ามันสำคัญอะลงไปในสรุปอีกที ถ้าเป็นชีวะก็โน้ตลงไปในเต่าทองต่อ ถ้าเป็นวิชาอื่นๆก็จะเป็นการเอาเนื้อหาขึ้นมาทวนว่าตรงเนี้ยเราต้องเน้นเพราะว่าเรายังทำไม่ได้ จากนั้นเราก็จะมี free day ด้วย คือ free day มันไม่ใช่วันพักนะสำหรับเรา คือวันพักเราก็มีแต่ว่า free day คือวันว่างๆไว้ เพราะว่าเราเป็นคนที่มักจะทำได้ไม่ตรงตารางเท่าไหร่หมายความว่าสมมุติตารางวันนี้ให้ทำให้ เออเฉลยวิชานี้ให้เสร็จ เรามักจะเฉลยไม่เสร็จ เราก็เลยจัดให้เรามีวันว่างๆไว้วันหนึ่ง เพราะว่าเอาไว้เคลียร์อะไรที่มันไม่เสร็จของทั้งอาทิตย์อะมาใส่วันนี้ไว้ แต่มันไม่ใช่วัน หมายถึงว่าวันพัก มันแยกกับวันพักนะ คนละอันกัน แล้วก็พอเราฝึกทำโจทย์เนี้ย เราจะสามารถประเมินคะแนนตัวเองได้ว่าเราจะเลือกคณะที่ไหนดี เพราะว่าเราจะเอาคะแนนสูงสุดต่ำสุดค่าเฉลี่ยของปีก่อนๆมาดูไง แล้วเรามาดูไงว่าหมอแต่ละที่มันเป็นยังไง เราจะได้เลือกอันดับให้ถูกกับเรา มามาถึงเรื่องว่าแล้วเราจัดการความเครียดยังไงช่วงนั้น ขอเน้นไปที่ช่วง สาม เดือนสุดท้ายนะ เพราะช่วง สาม เดือนสุดท้ายนั่นน่ะเครียดมาก เอาจริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนที่จัดการความเครียดได้ดีหรอก แต่ว่าขอนำเสนอแนวทางที่เราใช้กับตัวเองช่วงนั้น หนึ่งเลย ออกกำลังกาย เป็นช่วงที่เราเริ่มออกกำลังกายด้วยช่วงนั้น ก็คือไปฟิตเนส แล้วก็วิ่งตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังกายสักอาทิตย์ละประมาณ สามสี่ ครั้ง มันก็ช่วยเรื่องความเครียดดีนะ <laughs> อย่างที่สองก็คือการมี free day คือตอนวางแผนน่ะ เราจะไม่วางแผนให้มันเต็มเอียดทุกวัน เราจะมี free day ต่ออาทิตย์ไว้ แล้วก็ไม่ใช่วันพักด้วยนะ คนละอย่างกับวันพัก free day เพื่อเคลียร์เรื่องที่เราทำไม่เสร็จ ดังนั้นเวลาอ่านแต่ละวันเราจะได้ไม่เครียดเกินว่า เฮ้ย เรายังทำไม่เสร็จเลย โทษตัวเองที่แบบทำไม่ได้ตามเป้า เรามี free day ไว้เพื่อสิ่งนี้ อย่างที่สามก็คือไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แน่นอนว่าบ้างในของเรามันค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าก็มีบางวันที่มีงานโรงเรียนอะไรเงี้ยก็ไปแบบเฮฮาปาร์ตี้ไปเที่ยวบ้าง อย่างที่สี่ อันนี้ก็คือสำหรับสายมู ก็คือไปมูไปไหว้ อ่า มันจะมีวันหนึ่งที่โรงเรียนพาไปมชแหละ ไปไหว้ จำไม่ได้ว่าเป็นศาลเจ้าหรือว่าเป็น เป็น เป็นอนุสเป็นอะไรสักอย่างที่ตั้งอยู่หน้ามชเขาไปให้อธิษฐาน บอกว่าใครอธิษฐานตรงนั้นแล้วมักจะสอบติดนะ แต่ว่าตอนนั้นเราไปอธิษฐานขอให้สอบไม่ติดมชเพราะว่าเราอยากไปกรุงเทพ เราก็เลยอธิษฐานกับรูปปั้นนั้นว่าแบบขอให้ไม่ติดที่นี่นะ เพราะว่าอยากไปกรุงเทพอย่างนี้ท้ายเป็นเรื่องของ mindset มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า external goal กับ internal goal external goal หมายถึงว่าเป้าหมายที่เราอยากไปถึงอ่ะของเราก็คือการที่สอบติดให้ได้ การที่ต้องทำให้คะแนนถึงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง external goal อ่ะเซตไว้ก็ดีแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ให้เรามา Focus กับ internal goal คือเป้าหมายที่เราควบคุมได้ดีกว่า คือการที่เราทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้ง เราอ่านหนังสือถึงเวลานี้ได้ เราทำโจทย์ครบตามที่เราตั้งแล้วสุดท้ายผลมันจะออกเป็นไงก็ไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้วมา และนั่นก็คือแนวทางทั้งหมดของเราว่าเราเตรียมสอบเข้าหมอยังไง แต่ว่าขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยการเล่าเรื่องเอ่อความเฟลของเราระหว่างนั้นก็คือเป็นช่วงช่วงม.ปลายมันช่วงเป็นช่วงความเฟลความเครียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องการสอบ แกด แพด ตอนนั้นสอบ แกด แพด อ่ะมันสอบก่อนที่จะสอบเก้าวิชาสามัญเว้ย และก็เป็นช่วงที่เราเริ่มอ่านหนังสือแล้วนะ แต่ว่า พอสอบ แกด แพด เสร็จคะแนนออกมา คะแนนเราแย่มากเลยอะแย่แบบแย่แบบแย่จนน่าเหนื่อยใจอะแย่แบบ fail กับตัวเองมาก เพราะว่าเราก็อ่านหนังสือเตรียมตัวมาระดับหนึ่ง แต่ว่าเราอะฝึกทำโจทย์ของกสพทเยอะ แต่ว่าเราไม่ได้ฝึกทำโจทย์ของ แกด แพด เลย ตอนที่ไปทำข้อสอบ แกด แพด ก็คิดว่ามันน่าจะเนื้อหามันน่าจะไปด้วยกันได้ แต่ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วทำไม่ได้เลย ตอนนั้นก็เลยรู้สึก fail มาก เออ รู้สึก fail จริงๆอะตอนนั้นอะจริงๆ พอกลับมาคิดตอนนี้นะ มันก็ไม่แปลกใจนะที่เราทำ แกด แพด ได้น้อย เพราะเราไม่ได้ฝึกทำข้อสอบ แกด แพด เลย ฝึกทำแต่ของกสพท ซึ่งแนวโจทย์มันจะค่อนข้างต่างกันด้วย อย่างที่สองก็คือคณิตศาสตร์โควต้ามช ก็คือมันสอบโควต้ามชก่อนเก้าสามัญไง ปรากฏว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เรามั่นใจที่สุดเว้ย แต่ว่าพอทำข้อสอบโควต้าคณิตศาสตร์ไปได้ออกมาฮะเละเทะมาก คุ้นๆว่า สี่สิบ เต็มร้อยอ่ะ อืม ก็เลยรู้สึก fail มากช่วงนั้น เพราะว่ามันเป็นวิชาที่ถนัด แต่ว่าดันทำได้ออกมาแย่ จากนั้นความ fail อย่างที่สามอย่างสุดท้าย อันนี้ fail หนักมาก รู้สึกทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าเราทำข้อสอบ นึกออกไหมทำข้อสอบแต่ละพศแต่ละพศแต่ละอาทิตย์อะปรากฏว่าคะแนนรวมอะมันไม่ถึงสักที ตอนนั้นถ้าจะติดแพทย์จุฬาคะแนนต่ำสุดที่ติดของปีก่อนมาประมาณ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ เออเออหรือ เจ็ดสิบจำไม่ได้ละน่าจะ เจ็ดสิบ มั้งอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนนั้นที่เราทำข้อสอบเก่าแล้วลองรวมคะแนนดู มันไม่ถึงสักครั้งเลย มันได้ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย สูงสุดที่เคยทำได้ตอนตอนลองทำข้อสอบน่าจะประมาณ หกสิบอะก็เลยแบบ รู้สึกแย่มากจนแบบ เชี่ยเรา หรือว่าเด็กต่างจังหวัดมันสู้กรุงเทพไม่ไหวจริงๆวะอะไรเงี้ยทำไมเราไม่ เข้ามชตามเพื่อนๆทำไมเราต้องดิ้นดิ้นเพื่อจะไปเข้ากรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นประมาณสามอย่างที่เรารู้สึกเฟลมากช่วงนั้นแต่ สุดท้ายแล้วผลมันก็ออกมาดีนะคะแนนเราได้ประมาณเจ็ดสิบสามซึ่งคะแนนต่ำสุดของปีก่อนที่จะติดจุฬามันคือเจ็ดสิบแต่ปรากฏว่าปีนี้พอทำข้อสอบมาแล้วคะแนนมันเฟ้อขึ้นมันกลายเป็นเจ็ดสิบห้าเฮ้ยกลายเป็นเจ็ดสิบสามนิดๆเหมือนเราขาดไปข้อสองข้อก็ได้ได้ติดจุฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็สุดท้ายก็ได้ศิริราชก็ไม่เป็นไร it's okay สุดท้ายก็ได้มากรุงเทพอยู่ดี นั่นแหละนั่นก็คือทั้งหมดของเราก็น้องๆที่ดูอยู่ก็หวังว่าจะได้เป็นแนวทางไปลองใช้ดูแล้วก็ถ้าน้องคนไหนมีปัญหาเรื่องอ่านหนังสือหรือว่าจัดตารางหรือว่าเครียดเรื่องการสอบอะไรก็ทักมาคุยกับเราได้ใน ไอ จี เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพราะว่าช่วงนี้ว่างอยู่ด้วยทักมาได้เราไม่กัดต่อไปคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่เราจะมาเล่าเกี่ยวกับว่าวิธีการเรียนที่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเชื่อป่าวว่าวิธีการทำสรุปกับขีดไฮไลท์ซึ่งเป็นวิธีที่เด็กส่วนใหญ่ใช้อ่ะมันเป็นวิธีการเรียนที่ประสิทธิภาพแย่ที่สุดนะคลิปต่อไปเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมแล้ววิธีไหนจะเป็นวิธีการเรียนที่มีประสิทธิภาพที่สุดรอดูคลิปหน้าได้เลยไปละบาย